ขอบคุณค่ะ
อืม โอ้ นี่ถามจริง
อืม
ขอไปขนาดนั้นเขาจะมีให้เหรอ
เดี๋ยวก็รู้
ตึกไนน์สตาร์
เอาล่ะทุกคนฟังให้ดีนะได้เวลาโทรแล้วเจ้าโลกฉันพร้อมจะแข็งปังเพราะตัวเลขที่แสนงดงามแล้วเว้ย เริ่มจากฟินิกซ์ถึงไหนแล้วฟินิกซ์ได้ สองร้อยหนึ่ง เค สองร้อยหนึ่ง เค ฉันจะเป่าปี่ให้นายฉันรักนายมานิวออร์ลีนส์โทรสิว่ามาได้เท่าไหร่
เกือบ เก้าสิบสาม เค แล้วครับ
นายแม่งขี้แพ้นายทำให้ฉันปวดกระบาลว่ะฉันจะเป็นมะเร็งก็เพราะนายนิวยอร์กทำให้ฉันยิ้มหน่อยนายโทร
นิวยอร์กทำได้ หกสิบสี่ เค แล้วครับ
เอาตาฉันรักนายนิวยอร์ก
รวมตัวกัน เตรียมอาวุธให้พร้อมเฝ้าประตูทางเข้าถ้าพร้อมส่งเสียงหน่อย ไปเลย
ช้าๆหน่อยเพื่อนทั้งหลายช้าๆก่อนเราคือทีมความปลอดภัยตามคำสั่งท่านผู้ว่ากระทรวงต่างประเทศรับรองให้พกอาวุธได้ทั่วทั้งห้าสิบรัฐ เชิญโทรตรวจสอบกับเบื้องบนได้เลย และตอนนี้ที่นี่ไม่ต้องรับพวกแกละใส่ก้นออกไปได้เลย เอาละเด็กๆลุยกันได้เลย
กั้นพื้นที่ด้านนอกเร็ว
เงินทองเงินทองเงินทองพวกเรารักมัน โอ้โหโอ้โหโอ้โห อะไรกันเนี่ยพวกนายเป็นใครเข้ามาได้ไง
เรามาเพื่อช่วยชีวิตนาย ปิดเครื่องซะเดี๋ยวนี้ทุกคนฟังให้ดีใครก็ตามที่ไม่มีอาวุธออกไปได้เลย
พวกนายควรไปฆ่าบินลาเดนดีกว่ามะฟังให้ดีนะเพื่อน ที่นี่เราผลิตเงินกันใครก็สั่งปิดไม่ได้ ใครก็ตามที่กล้าปิดโทรศัพท์ฉันจะไล่แม่งออก
ขอโทษแต่บินลาเดนตายไปนานแล้วและฉันจะพูดเป็นครั้งสุดท้ายว่าปิดเครื่องซะ
ฉันไม่เชื่อแกหรอก
งั้นก็โทรหาลูกพี่นายได้เลย
โทรหาลูกพี่ฉันเหรอ ฉันโทรแน่ ส่วนนายสวยแง่ๆรับรองจบไม่สวยหรอกเพื่อน ไม่ต้องอายนะตามมา
โรงจอดรถเป็นไง
ปิดล็อกแล้ว ประตูเหล็ก
ส่งคนไปไปเฝ้าเอาไว้ด้วย แล้วจุดส่งของล่ะ
เหมือนกันครับ
ส่งคนไปเฝ้าไว้ด้วย
ครับผม
ที่นี่ไม่มีประตูด้านหลังแน่นะ
ไม่มีทางเข้าทางอื่นแล้วนี่
นี่เป็นปฏิบัติการของรัฐครับ จะไปต่อหรือว่าถอยไปอยู่ระยะปลอดภัยขอบคุณส่งคนไปตรวจท่อ service ด้วย
ใช้วิธีดีกว่ามะแทนที่จะบุกเข้าไปแล้วก็ใช้ควันน่ะ ไล่พวกมันออกมา
ว่าไงนะ
เพื่อช่วย save เวลานักดับเพลิงเนี่ย อัดควันเข้าไปดีกว่าเดี๋ยวมันก็ออกมาหมด
คุณบอกว่าคุณชื่ออะไรนะ
ผมใช้ชื่ออดัมเคลย์ เชื่อผมเถอะนะถ้ามีประตูหลังผมใช้ไปแล้ว ผมไม่อยากให้คุณและคนที่ไม่เกี่ยวต้องบาดเจ็บไปด้วย แต่ถ้าจำเป็นมันก็ต้องทำอ่ะนะ
จับตัวหมอนี่ไว้หน่อย อย่ายิงอย่ายิง
โอ้ว้าวพอหานทองคำโทรมาเองเลยวะเนี่ย
ครับมีผู้กองยุคสงครามมาสั่งให้ผมส่งทุกคนกลับบ้านถ้าเราทำตามก็เท่ากับทิ้งเงินมหาศาลเลย
อืมให้เขามาคุยดิ
เขาขอคุยกับนาย
มายุ่งกับธุรกิจฉันทำไมวะแล้วคุณเวสไวจ้างผมมาไล่เตะก้นเจ้าคนเลี้ยงผึ้งนั่นแหละ คุณเวสไวทำงานให้ฉันก็เท่ากับว่านายทำงานให้ฉันอยู่เหมือนกันนะเว้ยฟังนะ ที่นั่นน่ะเปรียบเสมือนเพชรยอดมงกุฎของฉัน ฉันจะไม่ปล่อยไอ้หน้าโง่ถือปืนมาทำพังแน่ๆเขาจะไม่ให้คุณแพทริสไอ้หมอนี่ไม่ใช่เรื่องที่เผาสำนักงานคุณจนวอดวายไปนั่นน่ะ แบบว่านะมันคงไม่สนอะไรหรอกเพราะงั้นนายจงทำงานของนายไปและอย่ามาสอนฉันว่าต้องทำยังไงเข้าใจไหมอืมเข้าใจก็ได้ครับ